และอีกหนึ่งส่วนสำคัญในการพัฒนาสร้างนวัตกรรมการออกแบบเรือเก็บผักตบชวา เพื่อแก้ไขปัญหาการเก็บผักตบชวาในปัจจุบัน โดยใช้พื้นฐานเรือผักเก็บตบชวาที่มีใช้อยู่เดิม แต่พัฒนาออกแบบชุดสับย่อยผักตบชวา และชุดสกรูรีดน้ำก่อนการลำเลียงจากเรือขึ้นสู่ฝั่งก่อนขึ้นรถบรรทุก เพื่อให้ง่ายและแก้ไขปัญหาความสกปรกจากการขนย้าย ในส่วนแรกพัฒนาออกแบบชุดสับย่อยผักตบชวา โดยการใช้ใบมีดตัดหญ้าแบบสามเหลี่ยม ในการสับผักตบชวา และลูกตุ้มเหล็กในการเหวี่ยงตัวเพื่อให้ตีผักตบให้แหลกทำให้มีขนาดเล็กกว่าเรือผักตบชวาทั่วไป เหลือขนาดเฉลี่ยเพียง 96.7 มิลลิเมตรเท่านั้น หลังจากนั้นเข้าสู่กระบวนการในส่วนของชุดสกรูรีดน้ำ โดยการใช้สกรูเพชรบีบอัดผักตบชวา เพื่อลดปริมาณน้ำในผักตบชวา และลดขนาดของผักตบชวาได้มากขึ้นเฉลี่ย 45.83% โดยการเปรียบเทียบขนาดผักตบชวาก่อนทำการสับมีน้ำหนักถึง 121 กิโลกรัม หลังจากทำการสับและทำการรีดน้ำเหลือเพียง 65 กิโลกรัมเท่านั้น ซึ่งเห็นได้ชัดเจนว่าการปรับปรุงและพัฒนาระบบของเราเป็นการทำงานแบบต่อเนื่อง สามารถเก็บ สับ และรีดน้ำได้ในเวลาเดียวกัน ประหยัดเวลาและมีประสิทธิภาพในการทำงานที่มากขึ้น ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมที่มีการจดสิทธิบัตรของเราบริษัท USE4 Line จำกัด ที่ได้คิดค้นขึ้น เพื่อแก้ไขปัญหาการเก็บผักตบชวาในปัจจุบัน รวมไปถึงการสร้างความสะอาดให้แม่น้ำลำคลอง สามารถระบายน้ำได้อย่างดีและมีประสิทธิภาพ อีกทั้งยังเป็นเครื่องมือที่ช่วยสนับสนุน รักษาแหล่งน้ำและธรรมชาติ ให้มีความสวยงามและสะอาด รวมไปถึงสนับสนุนการพัฒนาโดยใช้อุปกรณ์และชิ้นส่วนที่มีอยู่ในประเทศไทย